สวัสดีครับ อยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ ตอนนี้คุณหนึ่งก็อยู่ที่ ท่าเรือแหลมบาลีฮายนะครับ ไม่รู้เรียกชื่อผิดหรือเปล่า นะนี่คือท่าเรือนะครับ ที่จะไปเที่ยวเกาะต่างๆนะครับ ทีนี้เราต้องจุดคัดกรองก่อนนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปท่าเรือ นี่ ต้องวัดก่อนฮะ
เลยครับ
ขอบคุณครับ
วัดก่อน เขาบอกใครมือเขาบอก
มือนะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมจุดต่างๆนะท่าเรือตรงนี้นะครับ ตอนนี้มาดู เวลาที่เราจะออกไป ท่าเรือบ้างนะครับ เดี๋ยวส่งมา มีตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเลยนะครับ มีตั้งแต่ เรือพัทยาหาดตาแหวน เกาะล้านนี่มีหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับบรรยากาศข้างในฮะ นี่เป็นท่าเรือนะครับ บรรยากาศท่าเรือ โหเรือเต็ม พัทยาเลยนะครับ นี่ฮะ มีป้ายพัทยาซิตี้โอ้สวยงามมากเลย นะ มีโอกาสได้มาครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเรามา เที่ยวไปพร้อมๆกันกับท่าเรือตรงนี้นะฮะ บรรยากาศสวยมากๆเนี่ยดูท่าเรือครับ ดูเรือต่างๆ วันนี้จะได้นอนพักเที่ยวที่พัทยากันนะครับ แต่วันนี้ มาดู ท่าเรือก่อนนะครับ <laughs> ว่าเราขึ้นตรงไหนดี แต่เรามาชมบรรยากาศแล้วกันนะครับ ดูตึกอะไรโรงแรมต่างๆเนี่ย สวยงามมากๆครับ น่าเที่ยวครับ วิวบรรยากาศดีมากๆครับ ตอนนี้ผมก็เดินชมบรรยากาศดูวิวต่างๆเนาะ ตอนนี้ถอดผ้าแมสก่อนไม่มีใครนะฮะ ดูข้างหลังไม่มีใคร มีกับแฟนผมคนเดียวนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศมุมสวยๆตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน นะครับ เรามาเที่ยวท่าเรือแหลมบาลีฮายหรือเปล่า นะครับ เรียกยังไงก็ไม่ถูกอะนะครับ นี่ครับ มันอากาศเย็นดีอะนะครับ ดูเรือต่างๆนะครับ เต็มท้องทะเลแล้วก็พร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวกันในหลายจุดนะครับ มีท่าเรือหลายๆอย่าง ไหนดูด้านหน้า ดูนะดู มีเยอะมากๆเลย นะแล้วก็วิวสวยสวย พัทยาซิตี้เห็นได้ในทีวีนะครับ ผมไม่เคยเห็นเห็นครั้งแรกเลยนะฮะ ตอนนี้เดินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตรงท่าเรือแหลมบาลีฮายเนี่ยคือ มันจะมีจุดแต่ละจุดเนาะ น่าจะเป็นเรือสปีดโบ๊ทต่างๆนะเรือที่ น่าจะเป็นด่วนๆเงี้ยเรือเล็กอย่างเงี้ย นะครับส่วนเรือใหญ่ๆเขาบอกว่าราคา 30 บาท 40 บาท น่าจะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวก็เลยมีโอกาสเลยพาท่านผู้ชมได้มา ดูกัน ว่า เป็นยังไงนะครับ เผื่อหลายๆคนก็ มีโอกาสได้มาเที่ยว ท่าเรือตรงนี้เราจะไปเที่ยวเกาะต่างๆนะครับจะไปเกาะล้าน และหาดต่างๆนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ คนหนึ่งจะได้ไปเที่ยว หาด ไปเกาะล้านกันนะครับ ดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวลองดูไปดูใกล้ๆเลย มาสำหรับคนหนึ่งที่เที่ยวทุกครั้งนะคนหนึ่งจะเน้นแบบว่า ถ่ายอาจจะไม่สวยกับนักยูทูบเบอร์หลายท่านนะครับที่ถ่ายแบบ แต่คนหนึ่งก็จะเน้น ความ ทุกส่วนเนาะดูทุกส่วน นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะได้เห็น มุมต่างๆทั่วๆนะครับ นะเดี๋ยวดูมุมกว้างๆแล้วกัน เนี่ยมันมุมกว้างมากเลย นะครับ เราจะได้ เห็นมุมไหม ต่างๆตรงนี้นะครับ ผมรู้สึกตลกตัวเองมากเลยนะฮะใส่หมวกแล้วก็ใส่ผ้าแมสนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไร นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทำไมใส่หมวกเลยครับ ร้อนครับแต่พอผมมัน <laughs> ลมพัด เดี๋ยวได้เห็นหัวหลานผม <laughs> นะครับ นี่ เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดู วันนี้นะคุณหนึ่งก็จะพาไปเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าไปนั่งกินอะไรนะ เรือกลางน้ำอ่ะ เดี๋ยว ได้ดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ พามาดู ท่าเรือก่อนนะครับ ตรงนี้นะ โอ้ใกล้ถึงแล้วนะครับ กว้างมาก เนี่ยเรือนั่งสบายๆอยู่ที่ว่าเราจะเลือกนั่งเรือสปีดโบ๊ทหรือว่าเรือ ใหญ่ๆเนี่ยเรือทั่วไปเนี่ยนะครับ แต่ความช้าความเร็วต่างกันนะครับ นี่ โอ้โหตรงนู้นเรือนะสวยมากเลย น่าจะเป็นเรือตรงนู้นนะครับ ที่ว่า นั่งกิน กลางทะเลนะครับ วันนี้จะพาไปนั่งกินด้วยกัน นะครับ โอ้โห เนี่ยนักท่องเที่ยวก็ลงแล้วนะครับ น่าจะกลับมาจากที่นู่นแหละ นะ เกาะล้านนี่เกาะล้าน พัทยา นะครับหาดตาแหวน เนี่ยพรุ่งนี้คนหนึ่งจะพาไปเที่ยวกันทุกหาดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ ถ้าเรือตรงนี้ เนี่ยที่นักท่องเที่ยวลงมาเนี่ย นี่คือบรรยากาศนะครับ โอ้เรือสวยๆเท่านั้นเลย นี่ พามา ดูจุดนะครับ น่าจะขึ้นตรงนี้นะขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเทียบท่าเรือต่างๆนะครับ นะ กับบรรยากาศตรงนี้ ดูเรือในตรงนี้ใกล้ๆแล้วกัน นะพัทยาซิตี้ นี่ ท่าเรือ เรือต่างๆที่เราต้องนั่งไปนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเป็น กลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศตรงนี้ เที่ยวมา คนหนึ่งก็ไปพรุ่งนี้วันนี้ทำมาถ่ายก่อนเนาะ ดูเรือตรงนี้ผมว่าเดี๋ยว คงโอ้ไม่มีเรือนั่งกินหลายๆอย่างเนาะ นะครับ เดี๋ยวให้ซูมให้ดูเรือตรงนี้บ้าง นักท่องเที่ยวก็ตามมาลงมาเรื่อยๆ เนี่ยได้เป็นเรือตรงนู้นนะเดี๋ยวผมซูมไปดู เรือตรงนี้แหละ เนี่ยโอเชียนเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้นะครับคืนนี้ ผมจะไปนั่งขี่เรือแล้วก็รับประทานอาหารตรงนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศท่าเรือแหลมบาลีฮายตรงนี้แล้วนะครับ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวด้วยกันเนาะ บรรยากาศดีมากๆลมเย็นตลอดเวลา นะครับ เราได้เห็นทุกจุดทุกมุมของท่าเรือตรงนี้แล้ว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้คนหนึ่งจะพาไปเที่ยวเกาะต่างๆนะครับเกาะล้านเกาะ ทุกเกาะนะมีโอกาสได้ไปถ่ายทุกมุมให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้ฝากกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นนะครับ สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ